กราบขอบคุณครับพี่น้อง แน่ งานวันพ่อแห่งชาติคืนนี้ศรรามมามอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ <laughs> รถติดก็ง่ายอย่างนั้นยังไม่ถึงแน่นอนครับ เนี่ยครับ พร้อมด้วย ดาวตลก น้องบาสลูกท่าเรือ ดาวตลกน้องเต๋าอเนกลาภครับ ตอนนี้ศรรามก็แสดงภาพยนตร์ในท้องเรื่อง เลิฟเซเฮนะครับ ภาพยนตร์โรงใหญ่ครับจะออกฉายก็ประมาณเดือนมีนาครับพี่น้อง รับบทเป็นลูกของคุณไก่กับพี่กุลครับ อ่าหนูจินตนาอยู่นะครับแม่มารอตรงฝั่งพิพาทครับเนี่ยหนูจินตนา
ขอน้อมมโน สัมโมทนี ด้วยสุนทรียรส ถวายพระพร เป็นกลอนสด สอนรามกำหนด ไว้โชว์ ห้าธันวา มหามงคล องค์ภูมิพล มหา ราช องค์ที่แปดของจอมกษัตริย์
เก้า
จักรี ราชใหญ่โต
พลาดแล้วลูก
คณะ ศรรามน้ำเพชร ไม่ได้ วิเศษมาจากไหน
หลังเอ้ย
มีพ่อแม่เป็นที่อาศัย เหมือนร่มไผ่ ร่มโพ ตั้งแต่กำเนิด เกิดมา ผม ลืมตามองเห็น ทั้งแม่ก็ดี พ่อก็เด่น ทั้งสองแกเป็นตัวโผ จำเนียนน้อย ลูกท่าเรือได้เพาะเชื้อศิลปิน ให้ลูกหลาน หากิน ไม่มี กลิ่น เหม็น โชว์ทุกเจ้าภาพ ทุกคนดู ถือว่าเป็นผู้ มีคุณ เอื้อเฟื้อเจือจุน ตั้งแต่ วัยรุ่น วัยโต
นานจัง
มีแต่น้ำใจ ที่ใสสะอาดแจกแฟนแจกญาติทุกท่าน น้ำใจสะอาดที่มาตรฐาน อย่าว่าลูกหลาน ผู้อยู่ จะแจกน้ำใจ ไปให้ท่านตรวจ บรรจุใส่ขวด ผูกโม หมดนานเลยจะร้องสักกลอนหนึ่งได้ไงฮะ
ไม่ร้องอะกูง่วงกูแล้ว นี่จะบอกอะไรให้นะ
ว่าไงเพื่อน
อยากจะฝากไปถึงนายกพาหน่อยนะคือโอ้โหปีนี้จัดยิ่งใหญ่มากคนเยอะมากใช่ล่ะ
ทำไมทำไม
เออ ห้องน้ำห้องท่าเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเห็นปะโอ้โหคนต่อแถวเต็มแน่นๆน่ะไม่ไหวอ่ะโอ้โหนู่นวิ่งไปนู่นเลยหลังพระรำพิธีนู่น
เออ
วิ่งไปปุ๊บแบบไม่มีใครเข้าเลยเห็นว่ามันจอดอยู่คันนึงก็ไม่มีคนตั้งแต่คนหนีไปเข้าอยู่ทางนู้นยังมีนะครับวัวขึ้นเลยสักพักนึงก็นั่งปวดท้องหนักนั่งเลยปุ๊บ
เออ
รถก็โค้งโค้งโค้งไม่ใส่คนแย่งขึ้นใส่ปวดท้องถ่ายพอออกมาจากประตูนู่นไปอยู่หน้าปากทางนู่น ดีนะที่กูไม่ไปลงเทศบาลปทุม เกือบไปแล้วน่ะ
เขากลับพอดี
เขากลับพอดี
อืม
ไม่เอะใจไงเปิดประตูมานู่นไปอยู่ปากทาง
นี่เพื่อน ไอ้ไก่ไอ้กบ ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเพียงเอ่ยชื่อพ่อขุนไกรพ่อของฉันไอ้กล้า
ครับไปเรียกใคร ฮะ
สามคนเลยไป
เดี๋ยวครับกลับขอบคุณครับขอเรียกทุกคนเปล่าถามดิ
เรียกหมดเลยหมดเลยครับอ่า หมดเลยเอาเฮ้ยข้างหลังแต่งตัวออกมาเร็ว ไม่ใช่
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัลครับที่มอบให้ครับ
เพียงเอ่ยชื่อพ่อขุนไกรพ่อของฉันไอ้กล้า ไม่มีใครหรอกเพื่อนที่จะไม่รู้จักเพราะว่าพ่อขุนไกรของฉันไอ้กล้าน่ะเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา
อืมเก่งอย่างเดียวไม่พอแถมยังร่ำรวยกูไก่ไก่ถึงได้ก่อมึงกินไงเพื่อน ใช่ล่ะ
ทำไมพูดแบบนี้ลูกกบ
นี่ รับรางวัลก่อนเพื่อน
อ่าเดี๋ยวหน้าเวทีครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
อ่ารางวัล
ทำไมพูดแบบนี้เล่ากบ แสดงว่าคบกันมาตั้งหลายปีนี่คบกับฉันนี่กล้านี่เพราะตัวเงินเลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่ก็คือเราก็พูดให้ฟังไงเพื่อน
อ่ารางวัล รางวัลหน้าเวทีเดี๋ยว
ใช่ครับ
ขอลากันสักนิดครับ เนี่ยเชิญดาวตลกทั้งสองครับยืนเฉยๆก่อนยืนเฉยๆ
ไม่ครับ
เดี๋ยวก็เลย
จดจดจ้องจ้องอยู่
ขอบคุณครับอย่าลืมครับสิบเก้าธันวาคมวันเกิดศรรามนะครับ
ปึ๊บ
เดี๋ยวเอาตลกก็ได้ครับตอนนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ปีที่แล้วจำได้แม่นเลยฝนตกโอ้โหวิ่งกันที่ผายไม่วอดหมดอะ หาที่หลบฝน
โอ้โห อาตลกก็โดนหอมเลยนะครับ
เฮ้ยสงสัยจะ
สงสัยเสีย
สงสัยจะเสียสักร้อยหนึ่งวะ
และมึงต้องดูดปากด้วยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณแม่ครับ
นะ ไม่ขอหอมเหรอได้ได้ได้ครับผมให้ได้ครับ
เดี๋ยวให้หอมเลยเอาไปกินกับผัดไทย
สอนรามนิดนึง
หอมคนละอย่างกัน ครับ
อ่าสอนรามรับรางวัลนะ
ขอบคุณครับ
นี่ครับ
ครับ เฮ้ย
มีเวลาคิดถึงแม่เขาด้วยเหรอ
เขินเลยดิไม่ใครมีเคยหอมแก้มอ่ะ
เอาเวลาไปนึกถึงชื่อผู้หญิงคนอื่นดีกว่า
มึงก็พูดไป ไอ้จริงๆเพื่อนกูไม่เคยคิดว่าเกาะมึงกินเลย
เหรอ
เออมึงเข้าเรื่องเหอะอย่านอกเรื่อง
นี่ มึงมึงมาเกาะมันกินเหรอเนี่ย
แก้ตัวแล้วมันแก้ตัวไปแล้ว
กูก็นึกว่ามึงจะมาอยู่กับมันด้วยใจแบบว่ารักมันเป็นห่วงมัน
ก็นั่นนะสิเออเสียความรู้สึกเลย
กูก็เสียความรู้สึกด้วยเพื่อนเอ้ยถ้าเกิดมันมีเพื่อนเห็นเห็นผลประโยชน์จากมึงเนี่ยมึงไม่ต้องไปคบมันหรอก
เออเห็นแก่เงิน
รู้มันจะมาแย่งกูเกาะมึงกิน
ไม่เป็นไรเพื่อน เราก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยฉันไม่สนใจแต่ที่สำคัญเลยทุกครั้งที่ฉันเรียนจบพ่อกับแม่เนี่ยจะต้องมารับฉันกลับบ้านใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ย
เออ
มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ไม่ไกล
แปลกๆยังไงล่ะเพื่อนเอ้ย
เรียนจบตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่เห็นพ่อกับแม่เลยถ้าหากว่ารอไปนี่ต้องมืดก่อนแน่ๆถ้าอย่างนั้นน่ะฉันเลยตั้งใจว่าจะกลับบ้านเองรีบกลับไปหาแม่พิกุล
อ่า จะกลับบ้านไปหาแม่
ใช่รีบ
ก็ดีเหมือนกันกูก็ได้ไปด้วยกูคิดถึงแม่มึงแล้ว
เออ
แม่
เฮ้ย
นี่เห็นไหมคนอย่างเงี้ย
ไอ้ไก่มึงพูดอะไรเนี่ย
มึงพูดอะไรส่งเดชเนี่ย
ทำไม
มันน่าเกลียด
มาบอกคิดถึงแม่
เออแล้วคนอื่นเขาได้ยินเขาจะคิดยังไงเนี่ยเออ
เอาก็กูหมายถึงว่าเวลาแม่มึงมาหามึงแล้วเนี่ยเขาให้ตังค์กูใช้ทุกทีใช่ไหมล่ะกูคิดถึงตังค์แม่มึง
นี่ เห็นไหมคนอย่างเงี้ยคบได้ที่ไหนหน้าเงินล้วนๆไม่เคยเป็นห่วงเป็นใยแม่เขาจริงๆคิดถึงแต่เงิน
คิดถึงตังแม่
แต่
น่าคบนะเนี่ย
แต่ก็จริงของมันอะแม่มึงมากูก็ได้ร้อยสองร้อย
เอาละนะรีบไปแต่ว่าก่อนที่จะกลับน่ะฉันตั้งใจว่าจะไปลาคนรักของฉันซะก่อน
มีแฟนแล้วเหรอ
มีแล้วจำไม่ได้หรือไงให้ไก่กบก็มายมลูกสาวของพ่อขุนทรงยศไงคบกันมาตั้งสามปีแล้ว
อ๋อมะยม อ๋อ
อ้าวแล้วแกไม่มีแฟนกับเขาหรือไง
มี
ชื่ออะไร
อีนี่สวยแต่ชื่อมันจะเละๆหน่อย
สวยแต่ชื่อเละ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออีสังขยาไหม
ดูถังขยะไหม
อะไรแกล่ะกบ
มีมีเหมือนกัน
ไอ้ไก่ยังมีเลยนะ
โอ้ก็คบมาหลายปีแล้วเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ชื่ออะไร
จำชื่อไม่ได้เรียกแต่ตัวเธออย่างเดียวเลยแต่ไม่เห็นรูปร่างเงาว่าตัวเธอเป็นยังไง
ได้เลย
ไป
เออ ผู้หญิงสวย ตรงไหน ใครรู้บ้างสวรรค์สร้างมาให้ ทุกสิ่งสม มองตรงไหน เพลินตา ล้วนน่าชม แม่หน้าคม สวยคล้ายไม่ไกลกัน คิ้วปากคิ้วคางแม่สวยสิ้นผมประทินประทุมผู้ ดูเชิดชัน มองตรงไหน เพลินตา สารพัน งามใจนั้นเกินกว่า ค่ายิ่งยิ่ง
เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะ การรำครับพี่น้อง ชมบทบาทจากพระเอกผู้นำทีมงาน พระเอกศรรามนะครับหรือว่าน้องแบงค์ พร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสน้องเต๋า เดี๋ยวสิบเก้าธันวาคมพระเอกศรรามของเราก็จะมีอายุ สิบเก้าขวบแล้วครับพี่น้อง แสดงลิเกมาตั้งแต่หกขวบกว่าครับ และครบสิบสองปีที่ตั้งคณะมาเมื่อวันลอยกระทง นะครับพี่น้อง วันเกิดศรรามแสดงที่วัดอบพรมครับแสดงสองคืนครับ อำเภอวิเศษจังหวัดอ่างทองคืนวันที่สิบแปดแสดงคอนเสิร์ตอย่างเดียว สิบเก้าวันเกิดแสดงลิเกครับ และก็คืนวันที่สองมกรานี้ครับพี่น้อง บ้านนายกพรานวงเพชรนะครับวันเกิดของท่านนายก